เดี๋ยวตำรวจก็เป็นนอกไป
เอาอีมัดหัวจุกเลย เออ
เออใส่ผ้าเอี้ยมด้วย ถ้าเห็นคุบโตเลยเด้อ
<laughs> มันจ้างมันก็บ่มาบัดนี้ ต้องตำรวจตามแล้วมันบ่มาดอกแต่มันได้ทำความผิดแบบนี้แล้วก็ กำลังเดินมา ก็สิได้ถามคน แถวนี้ว่ามันเป็น เนี่ยโอ้ยางสะพานเขา
เบิ่งมันกับว่าแล้วก็เบิ่งพ่อว่ามัน นั่งอยู่นี่เนาะนั่ง
ก็นั่งใกล้ๆกันแล้วนะ
มันนั่งอยู่นี่ซุ่มนี่บัดนี้มันย่างฉันสังเกตอยู่นั่งน่ะมันย่างเฮ็ดหยัง
ย่างไปย่างมา
แต่มันก็บ่คิดว่าเขาสิไปมองเห็นกระเป๋ามันบ่คิดพ้อจ้ะ
อืม
อายุประมาณเนี่ยพี่แก๊กอายุเท่าไหร่ แกก็ทำงานบริษัทเกี่ยวกับพวก
เป็นเกี่ยวกับอะไร
เครื่องจักรอะไรนี่แหละ
อื
บริษัท
อยู่กันกี่คน
แล้วมันลงแล้วเนาะ เอ๊ะแต่ว่า เลขไทยมอไซค์มันบ่ค่อยเห็นชัดแต่ว่าต้อง ของกล้องเทศบาลมันบ่ได้ปิดประตูตรงนี้มันลากออกมาแล้วมันก็เอากระเป๋าไปไว้
อ
กระเป๋าเป้
ื ม
มัน ตรงนี้คือนั่งอยู่หน้าบ้าน อันนี้ได้กระเป๋าแล้วล่ะ
อืม
อันเงินก็2,500ก็บ่หลาย บ่คิดว่าสิมีขี้ขโมยมันเป็นยามเว็น
อืม
บาดนี้ก็เลยอีนางอันนั้นมันก็เลยย่างมันก็สังเกตอยู่ว่าเอ้านางคนนี้มันคือย่างหลายรอบแต่มันย่างสองรอบ
อืม
ย่างไปก็ย่างมาอีกจักพักหนึ่งก็มานั่งมาเว้ากันอยู่นี่สงสัยสิ วางแผนเนาะ
อืม
บัดนี้มาเว้ากันอีกย่างไปอีกผู้แม่ก็เฮ็ดกับข้าวมันคนหลายเด้นั่งเต็มร้าน บัดนี้ ก็ไปอีกรอบ ก็สิแม่นเอาตั่วบัดเบิ่งในกล้อง
อืม
มันหาเงินบ่เห็นมื้อวันจันทร์ไปทำงานเอ้า กระเป๋าตังค์เอกสารกูไปไสบัดมันเลยมาเปิดเบิ่งกล้องมัน
อืม
เลยมาเปิดเบิ่งกล้องมันแล้วโอ๊ยแม่ มาเบิ่งเถอะแม่นี่น่ะอีอันนี้อีนางเนี่ยมันย่างผ่านไปผ่านมาผมสงสัยว่าอีมันย่างดู๋แท้ มันเป็นคือจั่งย่างดู๋แท้บัดใดมันไอ้อีนางอันนี้บัดนะ ก็แม่นมันไอ้น้องต่อก็เลยว่าเออเขาก็คอยเข้าต่อจำหน้ามันได้ไหม มันยุ่งไม่ได้สังเกต
อืมคนมันเยอะด้วย
<laughs> แต่ว่าก็พอถ้าเห็นก็คงจะนั่นอยู่ บัดนี้เราก็ เลยไปแจ้งตำรวจ
อืม
แจ้งตำรวจแล้วก็มาถ่ายเอาหมดจั่งใดจั่งใด
ตอนนั้นกลางวันแสก
กลางวันแล้วบ่ายประมาณบ่ายโมงมันไปออฟฟิศก็มาปกติวันอาทิตย์เขาก็หยุดล่ะแก๊กนั่นแต่ว่าเขาเลยไปออฟฟิศ มันขยันนะหมอนี่สิเป็นคนขยันพอกลับมาก็เห็นหมู่นั่งกินข้าวอยู่นี่ ก็เลยเอากระเป๋าไปไว้ ก็บ่ได้ลาก
ปิดประตูบ้านไหม
บ่ได้ลากประตูหน้าบ้านบ่ได้ลากเข้า บัดนี้ก็เลยย่างมานั่งมันก็นั่งอยู่นี่มันก็เหลียวเห็นนางอันนั้นย่างหลบไปหลบมาอยู่มันก็ว่าเอ้า ก็บ่ได้คิดหยังล่ะเนาะ
อืม
พอของหายมันจั่งมาเบิ่งกล้องมันจั่งว่าโอ๊ยแม่นางอันนี้ตัวนี้มันบัดใดแท้มันมาเอาผมว่า กระเป๋าผมหายไผเอา
อืม
ก็เลยดีแนวหนึ่งเนาะเราติดกล้องไว้ ก็ดีแนวหนึ่ง
ค่ะโอเคค่ะ แล้วชื่อ